พอน้ำตาลปี๊บละลายให้เราใส่อาหารทะเลที่ลวกไว้ลงไป ตามด้วยมะพร้าวอ่อน แล้วคนให้เข้ากัน
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีครับวันนี้เจ๊กจะพามาทำห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนวิธีทำง่ายมากๆทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับกุ้งขาว 5 ตัวปลาหมึกบั้งตาสับปะรด 100 กรัมหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ 3 ตัวไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟองหัวกะทิ 150 กรัมพริกแกงเผ็ด 1 ช้อนโต๊ะครึ่งน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาแท้ครึ่งช้อนชาพริกจินดาแดงซอย 1 เม็ดใบมะกรูดซอย 2 ใบใบโหระพาใช้ 1 ยอดเนื้อมะพร้าวอ่อนควักออกมาจากลูก 1 ลูกส่วนลูกนี่ก็เก็บไว้ใช้ด้วยนะครับ เริ่มทำกันได้เลยครับขั้นตอนแรกก็ให้เราลวกอาหารทะเลก่อนตั้งน้ำไว้เลยนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ให้เราใส่กุ้งขาวลงไปกุ้งขาวก็ให้เราผ่าหลังแล้วดึงเส้นดำออกด้วยนะครับแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยปลาหมึก สุดท้ายหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ให้เราเอาออกจากเปลือกก่อนนะครับ ใส่ลงไปได้เลย พอครบ1 นาทีแล้วให้เราตักขึ้น ใส่กระชอนไว้ให้สะเด็ดน้ำ พักไว้ด้านนี้ก่อนครับ พอเราลวกอาหารทะเลเสร็จเราก็มาเริ่มทำห่อหมกกันได้เลยครับให้เราตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไป เหลือไว้นิดหน่อยนะครับเอาไว้ราดบนห่อหมกแล้วจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง พอกะทิเริ่มเดือดให้เราใส่พริกแกงเผ็ดลงไป แล้วคนให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาแท้ คนต่อครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายให้เราใส่อาหารทะเลที่ลวกไว้ลงไป ตามด้วยมะพร้าวอ่อน แล้วคนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วใส่ไข่ไก่ คนคลุกเคล้าครับ พอเข้ากันดีแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลย ตักใส่ในลูกมะพร้าว ยัดลงไปเลยนะครับ จะได้เต็มลูกพอดีครับ นำหัวกะทิที่เราเหลือไว้มาราดลงบนหน้าได้เลยครับ แล้วก็นำขึ้นนึ่ง แจ็คก็ได้ตั้งหม้อไว้ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว วางลงไปได้เลยครับ ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะครับเป็นเวลา3นาที ครบ3นาทีแล้วให้เราปิดแก๊ส เปิดฝาออกได้เลยครับ ว้าว ยกลงจากเตาได้เลยครับ แล้วแต่งหน้าด้วยใบมะกรูดซอย พริกจินดาแดงซอย ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ใบโหระพา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน เวลาจัดเสิร์ฟก็วางใส่ในจานแบบนี้นะครับ มาชิมกันเลย หอย รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยครับเมนูนี้สามารถทำกินหรือทำขายก็ได้ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ